หลักสูตรการปฏิบัติธรรมที่พระพุทธองค์ให้คืออริยสัจสี่นะ ก็คือทุกข์เวลาเราเริ่มปฏิบัติมันจะเห็นทุกข์ ใหม่ๆลูกเป็นทุกข์ก่อนคือโอดโอยโอดโอยก่อนไม่ไหวทรมาน แต่อดทนอุเบกขาวางเฉยอยู่กับลมไปเรื่อยๆลูกจะเห็นทุกข์ทันทีเลย ถ้าเห็นทุกข์แล้วเราไม่เป็นทุกข์นะแต่เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเรียกว่าเห็นทุกข์นั่นเอง ตรงนี้แหละทุกข์มันก็เกิดเดี๋ยวทุกข์ดับทุกข์เกิดทุกข์ดับเราก็เห็นไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อยๆ นะไม่ต้องไปวิเคราะห์นะ มันอะไรเจ็บขึ้นมาก็ดูมันไปยิ้มให้มันนะคะอะไรปวดขึ้นมาดูมันไปยิ้มให้มันอยู่กับลมด้วยสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเสมอ มันทุกข์เกิดมันทุกข์ดับอยู่เรื่อยๆจากนั้นนะคะมันจะมีนะความคิดอะไรขึ้นมาผุดขึ้นมาแล้วก็ไม่สูดลมเลย คิดดีก็สูดลมกลั้นลมปล่อยลมคิดไม่ดีก็สูดลมกลั้นลมปล่อยลม จะคิดกังวลคิดหลงคิดรักคิดชังคิดอาฆาตพยาบาทขึ้นมาก็สูดลมกลั้นลมปล่อยลมพอความเราเห็นตรงนี้แล้วมาอาศัยลมเราเริ่มละจิตใจของเราเริ่มยับยั้งชั่งใจไม่ปรุงแต่งต่อเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อ พอความคิดมันดับไปทำให้เราโล่งโปร่งเบาสบายคิดขึ้นมาอีกก็รีบมาอยู่กับลมพอความคิดมันดับไปมันก็โล่งโปร่งเบาสบาย นะความคิดมันเป็นสมุทัยนั่นเองมันเป็นต้นตอของทุกข์นั่นเอง มันเป็นตัณหานะคะมันเป็นกิเลสตัณหานั่นเองนะคะเป็นตัณหาเป็นความทะยานอยาก พอเราฝึกอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ จะคิด เล็กคิดน้อยคิดใหญ่คิดดีคิดชั่วก็รีบมาที่ลมเลยอย่าปล่อยให้มันคิดนาน แล้วมันก็จะดับไปมันจะระเหิดระเหยไป นะคะมันจะยับยั้งชั่งใจได้มันจะฉุกคิดและสติสัมปชัญญะเกิดมันทำให้เราเห็นแล้วว่าอ๋อความคิดมันทำให้เราทุกข์มันเป็นสมุทัยเหมือนพระพุทธองค์สอนทุกข์คือความไม่เที่ยงนะคะเราก็เห็นมันแล้วเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเปลี่ยนแปลงสมุทัยนะคะคือคือความคิดเราก็ละมันแล้วอะไรคิดขึ้นมาแล้วก็ไม่สนแล้วเราไม่คิดต่อแล้วเนี่ยมันก็ดับไปอะไรคิดขึ้นมาก็ดับไปเนี่ยนะเราละสมุทัยแล้วเราไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่คิดใหญ่ไม่คิดอะไรทั้งสิ้นอยู่กับลมอยู่กับเวทนาและความรู้สึกนี่นะเรียกว่าเป็นเกิดสติปัญญาเป็นปัญญาวิมุตติแล้วนะ เจโตวิมุตติทำก่อนนะคะอยู่กับลมหายใจก่อนอดทนอดกลั้น อะไรเกิดขึ้นมาก็ยิ้มให้มันอะไรดับขึ้นมาก็ยิ้มให้มันสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้ม นะเจโตวิมุตติก็ทำนะคะกำลังจิตกำลังใจนะคะกำลัง นะเจโตกำลังที่เราขันติวิริยะนี่แหละเป็นกำลังเจโต นะปัญญาก็เกิดจาก การพิจารณาไตร่ตรองว่าอ๋อ ถ้าเราไม่คิดนี่สมุทัยมันก็ดับความคิดมันดับสมุทัยมันดับนั่นเองมันจึงละสมุทัยได้นะทุกข์เห็นแล้วสมุทัยละแล้วทำอย่างนี้กิเลสมันดับไปแล้วเรียกนิโรธนะ คำว่านิโรธก็คือกิเลสมันดับดับเล็กดับน้อย ดับเล็กดับน้อยมาเรื่อยๆขณะที่เราปฏิบัติ นะจน หมดเป็นดับใหญ่เลยนะเรียกว่าจิตรวมใหญ่จิตนิโรธนะคะมันจะเกิดสลบดับ safety cut มันจะตัดระบบนะคะ ขันธ์ห้าของเรา พอขันธ์ห้าหยุดทำงานนะ นะเรียกว่าเกิด safety cut นั่นเองนะคะทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารทำวิญญาณเนี่ยหยุดทำงานมันแยกรูปแยกนามเลยนะแยกกายและจิต นะ ทั้งกายและจิตทั้งรูปและนามขันธ์ห้ามันแยกกันทำงานมันจะไม่รวมรวมกันนะนี่เรียกว่านะเข้าสู่นิโรธนั่นเองนะคะแยกรูปแยกนามเราจะเห็นชัดเจนเลย นะกิเลสทั้งหลายมาถูกตัดขาดสะบั้นเลยนะลูกเรียกว่า safety cut นะคะตัดระบบความคิดตัดระบบ ทุกข์สมุทัยเกิดนิโรธเรียกว่า safety cut จิตของเราจะเริ่มเข้าสู่ความอิสระเพราะว่ากิเลสมันดับแล้วเนี่ยเองเราจะเห็นตนเองเป็นคนแปลกหน้า เริ่มนะ ขณะที่มันเกิด safety cut นั่นน่ะหรือสลบดับนั่นน่ะมันจะลืมไปพักหนึ่งนะมันจะวูบไป นะคะถ้าใครจิตละเอียดนะคะกำลังจิตกำลังใจละเอียดจะไปเห็นการเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นขณะหนึ่งนะ ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันเราเห็นการทำงานมันไวมากนะคะจิตของเรานี่มันไวมากไวจริงๆนะ พอเราจิตและสติเข้มแข็งจะไปเห็นตรงนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนรก หลุมไหนนรก ตรงไหนนะคะมันไปเห็นตรงนั้นสักพักหนึ่งพอมันหลุดออกจากนรกมันก็ขึ้นมา เมืองมนุษย์นะคะพอผ่านเมืองมนุษย์มันก็ไปสวรรค์มันไปตามสถานีเลยนะ เข้าเมืองสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้จากนั้นก็เข้าสู่พรหมอรูปพรหมเลยเห็นความโล่งเห็นความว่างเห็นจากนั้นก็จะหลุดออกจากความว่างว่างเวิ้งว้างนะเข้าสู่มิติที่ตื่นรู้เบิกบานเรียกว่าอยู่ในสภาวะโล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนักไร้ตัวตนไร้กาลเวลาแต่มีชีวิตชีวาอยู่ตรงนั้น นะคะมีชีวิตชีวาจิตใจรู้สึกมีกำลัง เรียกว่าจิตใจนี่มันเบิกบานอยู่ตรงนั้นนะ มันเหมือนนะทั่วจักรวาลนี่ไม่มีอะไรเป็นขอบเขตเลย มันมองเห็นกว้างทะลุทะลวงแต่ไม่มีตานะไม่มีตาไม่มีกายไม่มีใจไม่มีรูปไม่มีนามแต่มีความรู้สึกอิสระนั่นเองอิสระเสรีเหนืออื่นไอ เหนืออื่นใดอยู่ตรงนั้น ถ้าใครเข้าสู่สภาวะนี้นะ นะจะอธิบายได้นะคะจะรู้ได้เห็นได้ด้วยตนเองมันเป็นปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ฉะนั้น ใครที่ยังไม่เจอไม่พบไม่เจออยู่กับลมไปเรื่อยๆเข้าคอร์สอาจารย์โกเอนก้านี่แหละต้องไปฝึกหัดดัดนิสัยก่อนนะลูก ต้องไปให้กฎเกณฑ์บังคับก่อนไม่งั้นใจของเรามันจะไหลไปตามกิเลสมันก็จะไม่เห็นนะไม่เห็นจิตพุทธะไม่เห็นจิตอริยะ ต้องไปให้กฎให้ระเบียบนะคะบังคับเราก่อน มาอยู่กับใจมาอยู่กับกายมาเห็นความจริงนะก่อน พอเห็นความจริงความจริงมันจะเกิดดับเกิดดับให้เราเห็นพอมันดับหมดแล้วเกิดหมดแล้วดับหมดแล้วมันก็จะเข้าสู่ความว่างนั่นเอง ความว่างความอิสระเราจะต้องผ่านทุกข์ก่อนผ่านร้อนผ่านหนาวก่อน ตกนรกก่อนพอตกนรกมาเมืองมนุษย์แล้วขึ้นสวรรค์ มาเข้าสู่พรหมสักระยะหนึ่ง จากนั้นก็เข้าค่อยเข้าความอิสระความไม่มีอะไรนะเรียกว่าชั้นบรรยากาศอวกาศนะคะชั้นอมตะธรรมอมตะธาตุ เป็นความอมตะเป็นความไม่ไม่ตายเนี่ยเองเรียกว่าไม่มีมาไม่มีไปไม่มีเกิดไม่มีดับนะ ไม่มีสัญลักษณ์อะไรทั้งสิ้นไม่มีค่าเฉลี่ยค่าสถิติใดๆทั้งสิ้น ตัวตนเราก็ไม่รู้ไม่มีไม่มีรู้ไม่เห็นไม่มีอะไรเลย มันรู้สึกได้อย่างเดียวว่าจิตอิสระจิตเบิกบานจิตมีชีวิตชีวาอยู่ตรงนั้น แม่อธิบายสภาวะธรรมที่แม่นะคะปฏิบัติแล้วไป เห็นไปพบไปเจอมานะคะตั้งแต่ปีหกสิบละ แม่ปฏิบัติมาปีห้าห้านะคะห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าพอปีหกสิบนะแม่บวชนะคะบวช โกนผมเปลี่ยนชุดเพราะว่าเกษียณแล้ว จึงเข้าสู่มันเห็นสภาวะนิโรธนั่นเองนะคะเห็นสภาวะนิโรธจิตมันไปเห็นนะแยกรูปแยกนามไปเห็นการทำงานของขันธ์ห้า ตั้งแต่อดีตชาติมาถึงปัจจุบันชาติแต่ไม่ได้นับว่ามันเท่าไหร่นะคะนับไม่ได้ไม่ไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่สัพพัญญูแล้วก็นับไม่เป็นแต่มันเห็นการเกิดดับตั้งแต่นรกโลกันตนรกมานะคะมาถึงนะคะนรกแต่ละหลุมแต่ละหลุมนะคะผ่านมาหมดเลย นะเข้าสู่ความเป็นมนุษย์เข้าสู่ความเป็นเทพเทวดาเข้าสู่ความเป็นพรหมอรูปพรหมจากนั้นจึงเข้าสู่มิติว่างมิติ นะคะว่างอิสระเสรีนะคะไม่มีอะไรเลยนั่นแหละแต่แต่รู้สึกอิสระมีชีวิตชีวานั่นเองอันนี้สภาวะธรรมที่แม่เข้าไปพบไปเจอนะคะ ตอนที่บวชแล้วก็เข้าคอร์สนะคะไปเจอกันที่เข้าคอร์สนั่นแหละเจอสภาวะต่างๆเหล่านี้เพราะว่าการเข้าคอร์สมันดีนะคะคอร์สของอาจารย์โกเอนกา คอร์สสิบวันเลยนะที่ไม่เจอสภาวะนี้ หลังจากนั้นก็พาตนเองมาค่ะมาเข้าคอร์สเรื่อยๆเพราะว่าเห็นว่ายังกิเลสกองนี้ยังกิเลสกองนั้นนะถึงแม้เกิดสภาวะตรงนั้นเลยนะ เกิดสภาวะเราไปเห็นของดีแล้วนั่นเอง นะพอไปเห็นของว่างเห็นความอิสระแล้วเราต้องมาจัดการจิตของเราก่อนนะไม่ใช่ว่าตอนนั้นจิตยังไม่ อนุสัยมันยังไม่หมดมันยังอยู่ซอกโน้นมุมนี้อยู่เรื่อยๆ ก็เข้าคอร์สเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่นะแม่หยุดเข้าคอร์สนี่นะห้าร้อยหกสิบสี่เข้าคอร์สสามสิบวันนั่นเอง โอ้แม่ได้เห็นความเป็นธรรมดาตรงนั้นเอง แล้วก็จิตอิ่มเลยทีนี้มาเห็น มามีความรู้สึกว่าสติมันบอกว่าเออเธออย่าไปนั่งเข้าคอร์สให้เสียเวลาเลยนำประสบการณ์มาแชร์ให้คนอื่นได้รู้ได้ดูได้เห็นได้ฝึกตามดีกว่า แม่มันมันคิดขึ้นมาอย่างนี้นะเราก็ไม่คิดว่าจะเรามาอยู่ตรงจุดนี้หรอก ตอนแรกก็อยากจะเข้าคอร์สจนกว่าหมดลมนั่นแหละนะคะเพราะว่ามีความอิสระมากขณะเข้าคอร์สเป็นเวลาที่ safety cut ออกจากโลกตัดโลกเลยนะคะ การเข้าคอร์สนี่มันเป็น ช่วงเวลาที่แม่ ปลื้มที่สุดตรงนั้นมันอยู่ใน นะความสุขสงบนั่นเองการเข้าคอร์สอยู่ในความสุขสงบ กิเลสก็เห็นไปนะคะกิเลส ทีนี้เราทำจนกิเลสมันดับนี่นะกิเลสมันไม่มีส่วนเหลือนี่นะ นะไม่มีใครรู้กับแม่หรอกนะคะแม่ให้คำตอบตนเอง จากนั้นแม่จึงหยุดนะคะหยุดเข้าคอร์สตั้งแต่ปีหกสี่เป็นต้นมาใจเนี่ยอยากจะไปเข้าสี่สิบห้าวันด้วยหกสิบวันด้วยแต่มันอิ่ม มันมันบอกว่าสติปัญญาบอกว่า เธออย่าเป็นเสียเวลาเลยให้ประโยชน์ แก่คนอื่นมั่งกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธเจ้า กตัญญูกตเวทีต่อนะ พระองค์ที่มีพระมหากรุณาธิคุณ นะประทานคำสอนอานาปานสติให้เรานะ เราก็เลยฉุกคิดตรงนี้นะก็จึงเอามานะมา แชร์ประสบการณ์นะคะใน นะห้องเฟซมั่งนะห้องเพจมั่ง ใน YouTube มั่งนะคะและใน ไลน์มั่งเป็นเสียงมั่งเป็นวิดีโอมั่ง จนล่าสุดแม่ก็ลงใน TikTok นะคะ TikTok สี่ถึงหกโมงครึ่งนั่นเอง อีกหน่อยถ้ามีเวลาก็อาจจะขยายเป็นสามโมงนะคะสามโมงเป็นต้นไป นะคะเพราะว่าช่วงกลางคืนนี่แม่พากันทำวัดเย็นเนี่ยมันมันจำกัดด้วยตรงนั้นนะคะเพราะผู้ที่เข้า TikTok ไม่เป็นก็มี ก็เลยพาลูกๆนะคะปฏิบัติจนกว่าลูกๆจะไม่ไม่ปฏิบัติใน ห้องนั้นแล้วก็ค่อยมาว่า TikTok กันนะตอนนี้ก็ให้ให้ลูกๆได้ทั้งห้องนะทั้งห้องเขียวห้องฟ้าห้องแดงแล้วก็ห้อง TikTok นี่แหละนะให้ลูกๆได้ นะประพฤติปฏิบัติฝึกหัดขัดเกลาเข้าสู่จิตว่างจิตอิสระจิตเกษมนะคะ นะช่วงที่แม่มีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่นั่นเองนะไม่เสียดายหรอกจะตายเมื่อไหร่ก็พร้อมตายขอให้ทำหน้าที่ตรงนี้ขณะที่มีลมก็พอนะลูกนะ ฉะนั้นลูกที่ได้ยินได้ฟังมีโอกาสมาฝึกก็ขอให้ตั้งใจนะลูก มันมันต้องอดทนอดกลั้นด้วยนะคะมันลำบากขณะที่ปฏิบัติมันเจ็บมันปวดมันทุกข์ทรมานแล้วมันสู้กับความคิดไม่ได้นั่นเองมันแพ้ความคิดนะคะ พอนั่งปฏิบัติเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงไม่ถึงสิบนาทีมันก็บอกให้ลุกไปนั่นลุกไปนี่อันนี้เขาเรียกกิเลสนะลูก อย่าอ้างอย่าเอาเหตุผลอะไรมาอ้างถ้าลูกคลีนอะไรเรียบร้อยแล้วจัดที่นั่งในห้องพระห้องนอนแล้ว ปิดทุกอย่างเลยปิดระบบเลยนะคะปฏิบัติเลย เราจะเปิดฟังเสียงของแม่ไปด้วยก็ได้เพราะว่าแม่พาลูกว่านั่งอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นก็คือพาปฏิบัตินั่นเองนะคะเปิดเสียงแม่ได้ นะคะถ้าเป็นเสียงคำสอนปริยัติหรือหลักธรรมทั้งหลายของครูบาอาจารย์ท่านอื่นปิดไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปฟังมากจิตเราส่งออกจิตไหลออกไม่มีประโยชน์ จิตก็ส่งไปอยู่ในคำสอนร่างกายก็นั่งไปบางทีก็หลับไปเลยก็มี ฉะนั้นเวลาฟังปฏิบัติกับแม่เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องให้ปฏิบัติให้ดูรูปและนามให้ดูกายและจิตให้ดูลมหายใจให้ดูเวทนาให้เห็นความรู้สึกให้เห็นความคิดตรงนี้ มันจึงจะเข้าสู่อริยสัจสี่นั่นเอง นะคะหลักสูตรคืออริยสัจสี่ในทางเดินมัชฌิมาปฏิปทาหรือในอริยมรรคมีองค์แปด ต้องมีขันติวิริยะนะคะต้องมีขันติวิริยะอิทธิบาทสี่เป็นบาทฐานเป็นบาทแรกเลย ฉะนั้นในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดเอามาหลอมรวมกันแล้วนะอยู่ในลมหายใจอานาปานสติและวิปัสสนา นะมันก็ได้ทั้งทานรักษาศีลเจริญภาวนานะคะทานรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนานั่นเอง นะเวลานอกในชีวิตประจำวันก็ทำบุญตามกาลไปนะคะทำทานตามกำลังไป นะทำใจเป็นพระก็คือให้ใจอดทนอดกลั้นอุเบกขาวางเฉยนั่นเองใจเป็นพระ ใจมีทานมีศีลสมาธิปัญญานั่นเองใจเป็นพระนะคะพระอริยสงฆ์พระสุปฏิปันโนนะคะไม่ใช่สมมุติสงฆ์อย่างที่เราเห็นเห็นมัวแต่ส่งจิตออกนั้นนั้นไม่ใช่ ทำใจเป็นพระอริยสงฆ์นำทำบ้านเป็นวัดขจัดมารในใจตนแล้วลูกจะพบความสำเร็จแน่นอนค่ะ จงสมหวัง จงสมความมุ่งมั่นปรารถนา มีอะไรถามได้นะคะถามใน นี่มาเดี๋ยวแม่จะตอบนะคะในคอมเมนต์มานะคะในความคิดเห็นได้เลย นะคะพบกันสี่โมงในห้อง TikTok นะลูกสี่โมงห้องแม่ชีธรรมดาหรือนันธรรมดา นะคะ เครื่องหมาย S I N U N นัน colon นะคะ colon แล้วก็ธรรมดา T H A M M A นะคะนันธรรมดาอย่างนี้ก็ได้สะกดภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้ก็คือแม่ชีธรรมดาและลูกจะ ได้มาฝึกหัดขัดเกลาด้วยกันค่ะด้วยความรักและปรารถนาดีแต่ลูกๆขณะที่มีลมหายใจก็รีบตักตวงนะลูกนะหมดลมแล้วก็เหลือแต่วิดีโอเหลือแต่ ภาพนะคะความทรงจำนั่นเอง จงสำเร็จจงวิมุตติหลุดพ้นด้วยทั่วกันค่ะ